ปัญหาไมโครพลาสติกนับวันจะยิ่งรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ ปนเปื้อนอยู่รอบตัวเราตั้งแต่ชั้นบรรยากาศไปจนถึงใต้ท้องทะเลลึกเลยค่ะ ด้านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรธรธำรงนาวาสวัสดิ์ผู้เชี่ยวชาญด้านสิ่งแวดล้อมทะเลไทยเปิดเผยว่าไมโครพลาสติกปนเปื้อนตลอดทั้งทะเลไทยตั้งแต่ในแม่น้ำเจ้าพระยาไปจนจรดกลางทะเลอ่าวไทยค่ะโดยมีสัดส่วนไมโครพลาสติกสูงถึง เก้า ชิ้นต่อน้ำปริมาตร หนึ่ง ลูกบาศก์เมตร โดยปริมาณไมโครพลาสติกจะพบมากที่สุดในแม่น้ำและบริเวณใกล้ฝั่งและจะค่อยๆลดลงเมื่อห่างฝั่งออกไปสัดส่วนชนิดของไมโครพลาสติกที่พบในทะเลไทยส่วนใหญ่จะเป็นพลาสติกประเภท พี พี หรือโพลีโพรพิลีน และ พี อี หรือโพลีเอทิลีน ซึ่งมีที่มาจากขยะถุงพลาสติกและกล่องพลาสติกใสใส่อาหารค่ะ โดยไมโครพลาสติกส่วนใหญ่เป็นเศษพลาสติกขนาดเล็กที่แตกออกจากขยะชิ้นใหญ่ นอกจากนี้ยังมีรายงานว่าไมโครพลาสติกที่ปนเปื้อนในสิ่งแวดล้อมในทะเลสามารถถ่ายทอดผ่านทางห่วงโซ่อาหารมายังมนุษย์ การบริโภคอาหาร